ขายที่ทำบ้านสวน ที่ทำโคกหนองนา ด้านหน้ามองเห็นวิวเขา พื้นที่ในเขตชุมชนในหมู่บ้าน ครับก็สวัสดีนะครับ ครับผมพัฒนานะผมจากเพจที่ดินปราจีนบุรีนะครับแล้วก็ช่อง YouTube ที่ดินปราจีนบุรีครับวันนี้ก็เปิดมาด้วยวิวสวยๆเลยนะครับที่ดินที่จะขายของเรานะครับที่ดินแปลงนี้ที่ดินเนื้อที่2ไร่นะครับ2ไร่3งานกับอีก50ตารางวา ก็เกือบ3ไร่เลยนะครับผมขาดอีก10ตารางวาเท่านั้นนะครับผมที่ดินเราก็3ไร่นะครับที่ดินแปลงนี้นะผมอยู่ในเขตของตำบลนนทรีนะครับอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ก็เดี๋ยวผมให้ลูกค้านะผมรับชมภาพมุมสูงกันก่อนนะครับครับเชิญรับชมครับ ครับก็มาชมพื้นที่ที่จะขายกันนะผมที่ดินของเราที่จะขายแปลงนี้ ที่ดินเรานะผมที่ดินนะครับเป็นพื้นที่ทำบ้านสวนนะครับทำบ้านทำโคกหนองนานะครับ หรือจะทำเป็น บ้านพักวัยเกษียณนะผมที่ดินแปลงนี้เหมาะเลยนะครับ สามารถทำได้ หมดเลยนะครับ ทั้งบ้านพักอาศัยบ้านพักวัยเกษียณนะครับทำโคกหนองนานะครับ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้ของเรานะผมนี่นะครับผมก็อยู่ในเขตชุมชนในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ด้านหน้าแปลงนะครับผมก็จะมองเห็นวิวเขาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะผมติดถนนนะผมเป็นถนนลาดยางเลยนะครับ มีไฟฟ้าน้ำประปา เป็นพื้นที่ในเขตชุมชนในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้ของเรายังถมดินนะผมถมดินให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ มีพื้นที่ไว้สำหรับเลี้ยงปลานะครับ ก็คือเรานะผมก็ขุดดินจากด้านหลังแปลงนะครับผมแล้วก็มาถมด้านหน้าให้นะครับทำเป็นบ่อไว้สำหรับเลี้ยงปลานะครับ แล้วก็มีแล้วก็ถมดินให้เรียบร้อยนะครับ มีพื้นที่สำหรับเพาะปลูกต่างๆนะผมปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกผลไม้ต่างๆได้เลยนะครับ ที่ดินเนื้อที่เกือบ3 ไร่นะครับแปลงนี้ที่ดินเนื้อที่ 2 ไร่ 3 งานกับอีก 50 ตารางวา มาดูแนวเขตกันเลยนะผมแนวเขตเรานะครับ ที่ดินแปลงนี้มีหลักเขตหลักหมุดชัดเจนนะครับ ฝั่งด้านขวามือหันหน้าเข้าที่นะครับผมนี่เลยนะครับ เราก็มีเสาปูนปักไว้ให้เช่นนี้เลยนะครับ แนวเขตเราก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับ แล้วก็ด้านหน้านะผมด้านหน้าเราก็จะติดเป็นถนนนะผมเป็นถนนลาดยางเลยนะครับนี่นะผมด้านหน้าเรานะครับ ก็จะติดเป็นถนนลาดยางนะครับ ถนนเส้นนี้ก็น่าจะเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ ยังดูใหม่ๆอยู่เลยนะครับ พื้นที่ดินตรงนี้นะครับผมก็ ของเรานะครับ ก็จะอยู่ในเขตหมู่บ้านนะครับอย่างอยู่ในเขตหมู่บ้านนะครับ ถัดมาจากฝั่งทางนู้นก็เป็นหมู่บ้านนะครับผมแล้วก็ไปทางนี้ก็จะไปหมู่บ้านนะครับ สามารถวิ่งทะลุเส้น33นะครับผมเส้นสุวรรณศรได้นะครับผมฝั่งทางนี้นะครับ แล้วก็ทางนี้ก็สามารถวิ่งทะลุได้เช่นกันนะครับ ไปทางนี้ก็จะเข้ามาจากถนน เส้น33เช่นกันนะครับผมเส้นสุวรรณศรครับ ตรงแถวๆแยกหนองอนามัยนะครับผมแยกหนองอนามัยนะครับสี่แยกบ้านหนองอนามัยเข้ามานะครับผมไปนี้เข้ามาก็อยู่ราวๆประมาณ น่าจะประมาณสัก2กิโลถึง3กิโลเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ทางถนนเส้นหลักเส้นสุวรรณศรเข้ามาก็น่าจะไม่ถึง10กิโลนะครับ น่าจะประมาณสัก7ถึง8กิโลประมาณนี้นะครับผม ตรงนี้ด้านหน้าแปลงนะครับผมด้านหน้าแปลงนะครับถมดินให้เรียบร้อยแล้วนะผมวางท่อวางอะไรไว้ ด้านล่างนะผมแล้วก็ถมดินมานะครับ ฝั่งด้านซ้ายมือหันหน้าเข้าที่นะครับผมฝั่งด้านซ้ายมือหันหน้าเข้าที่ แนวเขตเราก็จะถึงตรงนี้เลยนะครับ ก็คือจุดที่เราถมดินให้ลูกค้านี่แล้วนะครับ นี่นะครับผมแนวเขตเราก็จะถึงตรงนี้เลย ตรงนี้ก็มีเสาปูนปักไว้อยู่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ อาจจะบังต้นไม้สักหน่อยนะครับ นี่นะครับผมเสาปูนเรานะครับ เสาปูนเสาหลักเขตนะด้านล่างก็จะมีหมุดของกรมที่ดินปักไว้อยู่นะครับ นี่นะครับผมติดด้านหน้าติดถนนนะครับผมเป็นถนนลาดยางสวยๆแบบนี้เลย แปลงนี้นะผมหน้ากว้างของเรานะครับ ติดถนนนะครับ น่าจะอยู่ราวๆประมาณสัก50กว่านะครับ ประมาณ51 52 เมตรประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเลย ตรงนั้นก็เป็นหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านใหญ่เลยนะครับผมหมู่บ้านใหญ่เลย พื้นที่เราก็อยู่ในเขตชุมชนในหมู่บ้าน น้ำประปาไฟฟ้านะครับผมมีพร้อมแน่นอนนะครับ นี่แถมยังเป็นวิวเขาด้วยนะครับผมด้านหน้ามองเห็นวิวเขาสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ นี่นะผมก็ตอนนี้หญ้าก็ขึ้นมา รกสักหน่อยแล้วนะครับผมถมดินตรงนี้เราถมไว้นานแล้วนะครับ น่าจะเป็นปีเกือบ2 ปีแล้วนะครับผม นี่นะครับ ก็ดินก็จะอยู่ในระดับเดียวกับถนนเลยนะครับ สามารถดำเนินการปลูกสร้างได้เลยนะครับ ตรงนี้ด้านหลังนะผมด้านหลังเรานะครับ เราก็จะขุดเป็นบ่อนะครับ ไว้สำหรับเลี้ยงปลาเป็นที่โคกหนองนานะครับ นี่นะครับผม พื้นที่ด้านล่างบริเวณนี้เราก็สามารถเพาะปลูกต่างๆได้เลยนะครับเพาะปลูกพืชผักสวนครัวผลไม้ต่างๆได้นะครับ นี่นะครับผม ให้ลูกค้าชมพื้นที่ที่จะขายกันนะครับ ตรงนู้นหน้าแปลงนะครับ แล้วก็มองเห็นวิวเขาสวยๆอย่างนั้นเลยนะครับ การเดินทางก็สะดวกนะครับ ไปมาสะดวกเลยนะครับ สามารถเข้าได้หลายทางเลยนะครับ2 ทาง 3 ทางได้เลยนะครับ นี่นะครับผมตรงนี้ก็เป็นด้าน หลังแปลงนะครับ ที่เราขุดบ่อนะครับเป็นบ่อเลี้ยงปลาไว้ให้นะครับ ขนาดที่ขุดนี่ก็น่าจะประมาณ2 งานนะครับผมประมาณสัก2 งาน น่าจะพอได้นะครับ2 งานหรือ3 งานนะครับ นี่ด้านหลังเราก็เป็น ตรงนั้นก็เป็นปลูกไผ่ไว้นะครับผมปลูกไผ่ไว้นะฮะ มีปลาแล้วด้วยนะครับผมนี่ มีปลาแล้วด้วยนะครับ นี่นะผมก็ให้ลูกค้าชมบรรยากาศพื้นที่ที่จะขายกันนะครับ เดี๋ยวพามาชมอีกฝั่งนะครับผมเดี๋ยวพามาชมอีกฝั่ง บ่อตรงนี้ที่ขุดนี่ไม่ลึกนะครับผม ไม่ลึกนะครับน่าจะประมาณ สัก 2-3 เมตรประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาดินเข้ามาถมด้านหน้าให้นะครับผม แล้วตรงนี้เราก็ทำเป็นเหมือน เป็นชั้นนะครับผมเป็นชั้นเป็นคัน เป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นไว้นะครับผมเผื่อ ปลูกพืชผักต่างๆนะครับผมพืชผักสวนครัวนะครับเป็นโคกหนองนานะครับ แต่นี้เหมาะมากๆเลยนะผมทำบ้านสวนนะครับบ้านพักวัยเกษียณนะพื้นที่พอดีเลยนะครับประมาณ2 ไร่กว่าๆเกือบ3 ไร่นะครับ นี่นะครับผมแปลงนี้สวยๆเลยนะครับ ก็มีแนวเขตหลักเขตชัดเจนนะครับผมแปลงนี้นะครับเพิ่งรังวัดไป น่าจะประมาณไม่นานนะครับ น่าจะประมาณสัก3 ปี 2-3 ปีประมาณนี้นะครับผม มีเสาหมุดนะผมปักไว้ให้เห็นชัดเจนนะครับนี่นะครับสวยๆเลยนะครับ ก็มาดูราคากันนะครับที่ดินแปลงนี้ของเราที่ดินเนื้อที่2 ไร่ 3 งาน นะครับเนื้อที่2 ไร่ 3 งานอีกกับอีก50 ตารางวานะครับขาดอีก10 ตารางวาก็3 ไร่แล้วนะครับแปลงนี้นะผมเราขายยกแปลงเลยนะครับผมอยู่ที่ 1,100,000 บาทนะครับผมอยู่ที่ 1,100,000 บาทนะครับซึ่งราคานี้ก็ยังสามารถต่อรองพูดคุยรายละเอียดกันได้อีกนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่เบอร์ 066 156 5963 นะครับแล้วก็อีกเบอร์นะครับผม 064 946 9789 พัฒนาครับที่ดินปราจีนบุรีนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในแปลงต่อไปนะครับยังไงก็ฝากพิจารณาซื้อขายที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ